Disc Brake Pad ผ้าเบรกรุ่น OE กล่องสีทอง ผ้าเบรกเกรดพรีเมียมเพื่อสัมผัสการเบรกระดับพรีเมียมในทุกสภาวะการขับขี่ Ceramic Tribo Technology เทคโนโลยีในการเปลี่ยนรูปวัตถุเซรามิกที่เนื้อผ้าเบรก เมื่อมีการเหยียบเบรก วัตถุบนเนื้อผ้าเบรกจะเปรียบเสมือนฟิล์ม ช่วยป้องกันการสึกหรอของจานดิสเบรก และช่วยให้เบรกมีเสถียรภาพ ฝุ่นน้อย ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น Micro Structure Control Technology สร้างแรงเสียดทานระหว่างเส้นใยเซรามิกและอโลหะ ให้มีการกระจายอย่างแม่นยำ เพื่อโครงสร้างที่แข็งแรง ช่วยให้เบรกนุ่ม และเพิ่มการเบรกที่มั่นคง BlueStop Platform เทคโนโลยีของ ADVICS ที่ผ่านการสั่งสมประสบการณ์ในการผลิตสินค้า Aftermarket ที่มีคุณสมบัติเฉพาะ และมาตรฐานตรงตามความต้องการของลูกค้าทั่วโลกค่ะ คุณสมบัติโดดเด่นของผ้าเบรก ADVICS รุ่น OE เบรกนุ่มและประสิทธิภาพในการเบรกที่มั่นคง ไร้เสียงรบกวนและการสั่นสะเทือน ฝุ่นน้อยถนอมจานเบรกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบรกมีเสถียรภาพและระบายความร้อนได้ดี ทนอุณหภูมิได้สูงถึง สามร้อย องศา